ปปช.มอบรางวัลและฉายผลงานละครสั้นโครงการอบรมต่อต้านการทุจริตเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันเดินหน้าในการสร้างความตระหนักรู้ให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้การต่อต้านการทุจริตกันค่ะในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตโดยกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกองทุนปปช.ค่ะซึ่งได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลและฉายผลงานละครสั้นภายในงานได้รับเกียรติจากนายพลนชชาจักรเพชรเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายจุลภควัฒน์ศรีสุวรรณผู้จัดการโครงการค่ะนอกจากนี้ยังได้ต้อมารุตสาโลวาทผู้กำกับชื่อดังร่วมในงานพร้อมด้วยดารานักแสดงและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้ง10โรงเรียนโดยได้คัดเลือก10โรงเรียนต้นแบบโครงการนี้นอกจากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้หลากหลายศาสตร์เพื่อเตรียมพร้อมเป็นนักแสดงละครและพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองในหลากหลายด้านแล้วยังจะได้ปฏิบัติจริงโดยมีการถ่ายทำละครสั้นสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตร่วมแสดงกับนักเรียนในโครงการพร้อมด้วยนักแสดงมืออาชีพชื่อดังค่ะนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมแสดงละครสั้นเชิงสร้างสรรค์จำนวน10ตอนจาก10โรงเรียนค่ะโดยจะนำเสนอผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง5และสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งการรณรงค์นี้ค่ะจะสร้างจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันพัฒนาเด็กและเยาวชนสู่เยาวชนต้นแบบเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันให้เด็กและเยาวชนได้เป็นหูเป็นตาในความไม่ถูกต้องของสังคมในยุคปัจจุบันกันค่ะ
สำหรับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันนะครับซึ่งสนับสนุนโดยกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือว่ากองทุนปปชนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการละครสั้นนะครับที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนทั้ง10โรงเรียนนะครับได้เข้ามาอบรมทักษะการแสดงละครนะครับนอกจากทักษะการแสดงละครแล้วยังมีทักษะในเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าน้องจบไปจะเป็นนักแสดงอย่างเดียวนะครับเราหวังว่าน้องๆนะครับจะเป็นเครือข่ายในการต้านทุจริตที่มีศักยภาพนะครับกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับผมซึ่งก็ได้ร่วมเล่นกับนักแสดงชื่อดังมากมายนะครับแล้วในปีนี้เราก็ได้ทำภาคภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราได้ผู้กำกับมากฝีมือนะครับพี่ต้อมารุสารวาทนะครับที่มากำกับให้เรานะครับ
ทางกองทุนปปชนะครับขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะครับขอบคุณคุณครูขอบคุณนักแสดงที่ให้เกียรติร่วมกันทำให้โปรเจกต์นี้เป็นจริงขึ้นมาได้นะครับคืออนาคตของชาติอยู่ในกำมือของเยาวชนอยู่ในกำมือของเด็กๆนะครับเรามีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมให้เขาแบบคิดดีทำดีแล้วก็รักประเทศชาติให้มากขึ้นสุดยอดครับมหัศจรรย์มากเป็นเวทีของคนรุ่นใหม่จริงๆพี่ต้อว่าแบบเด็กๆรุ่นหลังนี่กล้าแสดงออกแล้วก็ถ้าเขามีช่องทางที่ถูกต้องเขาจะไปได้ไกลมาก
อย่างที่บอกนะครับว่าการเล่นละครเนี่ยมันเป็นความฝันของหลาย ๆ คนนะครับแล้วก็โอกาสเรียกได้ว่าน้อยมากนะครับที่เด็ก ๆ จะมีโอกาสได้ร่วมแสดงกับนักแสดงชื่อดังรวมถึงมีผู้กำกับชื่อดังมากำกับ แล้วก็ได้ออกทีวีจริง ๆ นะครับเราก็คาดหวังอยากให้เด็กๆเนี่ยครับมีผลงานแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าเขาจะเป็นอาชีพอะไรนะครับจบไปเป็นหมอเป็นครูเป็นพยาบาลแต่อยากให้เขา เขาเรียกว่ามีจิตสำนึกมีจิตอาสา มีจิตสำนึกที่ดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นคนดีนะครับ จะไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันครับผม
จริงๆยังไม่ได้รับชมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังรอชมอยู่ แต่ว่าก็รู้สึกว่าในบทบาทหน้าที่ของรัฐ เรามีหน้าที่ facilitate ทำให้ศักยภาพที่ถูกซ่อนไว้เนี่ยครับถูกปลดปล่อยออกมาได้มากที่สุด มีพื้นที่ปลอดภัยให้น้องๆนักศึกษา หรือน้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถปลดปล่อยศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดง การกำกับ การเขียนบท การทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการภาพยนตร์ ซึ่งเป็นต้นน้ำในการทำให้เกิดความอยากบริโภคสินค้าไทย ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากๆ ครับผม
สนุกมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ
ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องการรณรงค์การต่อต้านการทุจริตนะครับ ก็ได้ร่วมงานกับเด็กๆ ก็รู้สึกว่าสนุกมากครับแล้วก็น่ารักมากครับ
ยินดีที่ได้มาร่วมงานได้มาร่วมแสดงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ใหม่ๆเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะมากๆในการทำงานจริง กับพี่ๆทีมงานแล้วก็กับเพื่อนๆ
ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับผมแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกับเด็กๆก็ได้เห็นไอเดียหลายๆไอเดียได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนหลายๆคนครับผมก็ เห็นว่าอนาคตสดใสขนาดไหนสำหรับเรื่องของธุรกิจทางด้านของการบันเทิงครับผม
ค่ะก็หนูก็เป็นเด็กมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับโครงการรณรงค์คอร์รัปชันนะคะ
อยากจะให้เรื่องนี้เนาะอยู่ในความตระหนักรู้ของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชนนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ อยากจะให้ สื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เราตระหนักรู้แล้วก็รับมือกับมันด้วยวิธีที่ถูกต้องครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกองทุนปปชนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับรวมถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับเพราะว่าเราทำโครงการ บนข้อจำกัด ต้องบอกว่าบนข้อจำกัดในหลาย ๆ เรื่องนะครับแล้วก็สามารถออกมาได้ดีที่สุด ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับของโครงการละครของเราด้วยนะครับในช่อง TikTok นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้กับเด็ก ๆ นะครับในการมีกำลังที่จะผลิตผลงานดี ๆ ต่อไปครับขอบคุณมากครับผม